ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ นี่แมรี่เองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เขาจะพาทุกคนไปดูที่การสมัคร Twitch Prime เพื่อที่เราจะได้ไปเอาเซต Frost Prime นะคะ หรือผ้าคลุม Prime ที่ทางเดียมาแจกกับ Twitch ค่ะ ซึ่งทางเดียวที่เราจะเอาได้ก็คือเราต้องสมัคร Twitch Prime นะคะ ถ้าเราไม่สมัครเราก็ไม่สามารถเอาได้ค่ะ ในการที่เราจะสมัคร Twitch Prime อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมี ไอ ดี ของ Twitch หรือว่า Account Twitch นั่นเองค่ะ ซึ่งในการที่เราจะสมัครเนี่ย เราต้องไปที่ Sign Up นะคะ เรากด Sign Up ปุ๊บ มันจะขึ้นให้เราว่าเราจะใส่ username หรือ password อะไรค่ะ สมมุติว่าเขาจะใส่ username อ่ะ ใส่เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกเลือก password มาเลยค่ะเสร็จแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็คือเดือนวันนะคะ แล้วก็ปีเกิดตามในชีวิตจริงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะคะว่าเราจะใช้อีเมลไหนนะคะ เมื่อเราใส่ของครบแล้วเราก็กด I'm not a robot ค่ะ เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เราเล่นมินิเกมนะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำตามที่มันบอกข้างบนเนาะ อย่างเช่นว่า select all square with street sign ก็คือเลือกกล่องที่มีป้ายนะคะ เราก็กดเลือกไปเนาะ แล้วก็กด verify แล้วก็มี store front ก็คือหน้าร้านค่ะ หน้าร้านขายของก็กดไปนะคะ ทุกร้านเลย อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ แล้วกด verify ไปมันก็จะเช็คถูกงี้นะคะ เสร็จแล้วก็กด sign up หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะล็อกอินมาให้เราค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้เราทำการกดไปที่ตรงมงกุฎด้านซ้ายเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรง Warframe นะคะ กดคำว่า start your free trial ซึ่งก็คือทดลองเล่นฟรี เจ็ด วันค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วกด enable Twitch Prime นะคะ หลังจากที่เราล็อกอินแล้วเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องสร้าง Account ของ Amazon Prime Video นะคะ ซึ่งก็คือตามนี้เลยเนาะ หรือว่า Account ของ Amazon ซึ่งวิธีการสร้างเราก็กด Create your Amazon Account นะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนาะ ถ้ามีแล้วก็กด Login ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะคะเอาเป็นชื่อจริงเลยก็ได้ หรือว่าเป็นแนะนำให้เป็นชื่อจริงนะคะ ข้อมูลจริง เพราะว่ายังไงมันก็ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ เว็บนี้เนาะ ส่วนอีเมลก็จะใส่อันเดียวกับ Twitch ก็ได้ค่ะ แล้วก็รหัสเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด create your Amazon account นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะให้เราใส่ชื่อในบัตรของเราเนาะ แล้วก็เลขบัตรนะคะ พร้อมกับวันหมดอายุนะคะ ถ้าใครไม่มีบัตร Mastercard หรือว่า Visa นะคะ ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ยืนยันเนาะว่าเรามีบัตรนะอะไรอย่างเงี้ย เราจ่ายเงินให้เขาได้นะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราแค่ทดลอง เจ็ด วันเนาะ มันยกเลิกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะหักบัตรในอนาคตเนาะ ส่วนวิธีการยกเลิกเดี๋ยวเขาจะสอนท้ายคลิปอีกทีนึงค่ะ สำหรับตัวชื่อบนบัตรนะคะ เราใส่ชื่อจริงเราเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วอ่ะชื่อไอ้เลขบัตรนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยหยิบบัตร Mastercard หรือว่าบัตร Visa ของเราขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยกรอกเอ่อเลขบัตรด้านหน้าบัตรเรานะคะ แล้วก็ใส่วันหมดอายุนะคะ ที่อยู่หน้าบัตรเลยเนาะเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็กด add your card ค่ะ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาหน้าที่เราต้องใส่อ่ะที่อยู่เรานะคะ แล้วก็สถานที่เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเปลี่ยนตรงข้างล่างนี้นะคะ ให้เป็น Thailand ค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่พื้นที่หรือว่าประเทศของเราให้อยู่ในประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กรอกข้อมูลที่อยู่ที่เราอยู่จริงๆนะคะ ให้กรอกเข้าไปค่ะนะคะ เสร็จแล้วข้างล่างสุดก็กรอกเลขเบอร์โทรเราเข้าไปค่ะ แค่นี้นะคะ พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้กด use this address นะคะ หรือก็คือให้ใช้ที่อยู่นี้ค่ะ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาหน้าต่างตรงนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วให้เรากด continue ค่ะ เมื่อเรากดเสร็จนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่าง confirm ข้อมูลของเรานะคะ หรือว่า confirm รายละเอียดข้อมูลของเราค่ะ ซึ่งก็จะมีนะคะ plan Prime Video เนี่ย นี่ก็คือฟรี เจ็ด วันนะคะ สองจุดเก้าเก้า บาทต่อเดือน หรือว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจ่ายอยู่แล้วเนาะ ส่วนอีเมลก็อีเมลตามที่เรากรอกไว้นะคะ แล้วก็จะมี payment method ก็คือวิธีการชำระเงิน ส่วน billing address ก็คือที่อยู่ที่เขาจะส่งบิลมาให้เรานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด start your seven day free trial ค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเนาะก็ให้เรากด sign in นะคะ ก็ให้กรอกอีเมลที่เราเพิ่งสมัครกับทางกับ Amazon ไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ password นะคะ เสร็จแล้วก็กด sign in ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาว่า link Twitch account นะคะ กับ Amazon เนาะ ให้เรากด confirm นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าเราถ้าทุกคนทำถูกต้องมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาค่ะ นี่ก็คือเราได้ทำการสมัคร Twitch Prime เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าต่างอันนี้นะคะ ถ้าใครอยู่หน้านี้แล้วในการที่เราจะเอาของ Warframe ได้นะคะก็กด claim your free loot ก็กด see loot เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นมาอีกหน้านึง ซึ่งก็คือหน้าของ Twitch ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่มงกุฎนะคะ เมื่อเรากดไปที่มงกุฎแล้วเนี่ย เราจะเห็น Claim Offer ค่ะ ซึ่งก็คือกดรับของฟรีได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการลิงก์ Account ของ Warframe เข้ากับ Twitch ค่ะ ซึ่งวิธีทำก็คือไปที่หน้าเว็บ warframe dot com นะคะ เมื่อเราไปถึงแล้วก็ให้ทำการล็อกอินเข้า เข้าไปใน Account ของ Warframe เราค่ะ เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่ Account Management ตรงด้านขวาบนนะคะ เมื่อเราไปเสร็จแล้วมันจะเด้งหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็คือ User Information นะคะ ก่อนอื่นให้เราทำการ Link Twitch นะคะ ซึ่งก็คือตรงนี้ Twitch Sync เนาะ ให้เรากดตรง Click here to link นะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ให้เรา ก็กด Authorize ไป เสร็จแล้วมันก็จะทำการ connect ให้เราค่ะ แบบนี้เลย เมื่อเรา connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกลับไปที่ Twitch ค่ะ แล้วเราก็กด Claim Offer อย่าลืมอ่า refresh หน้าจอนะคะ หรือว่ากด เอฟ ห้า เนาะ refresh หน้าต่างนี้แล้วก็กด claim offer ใหม่ค่ะ แค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา added to your Twitch account ก็คือเพิ่มเข้ามาใน Twitch account เราแล้วนะคะ ซึ่งก็คือของเนี่ยได้ถูกส่งเข้ามาในเกมเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ก็ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปสู่เกม Warframe นะคะ เมื่อเข้าสู่เกม Warframe แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ Account ของเราที่เราสมัครหรือว่าเชื่อมต่อ Twitch ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะส่งข้อความหรือว่าส่งจดหมายมาให้เราใน Inbox ค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะคะว่า your Twitch bundle has been processed and is now in your inventory ซึ่งก็คืออ่า Twitch bundle ที่เราได้รับเนี่ย ได้ถูกส่งเข้ามาใน inventory ของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเดินไปที่ตู้ของเรานะคะ ตู้อาร์เซนอลเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูตรง Equip ได้แล้วเราก็จะได้ Force Prime มาค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าเราได้ไซยันดานะมาด้วยหรือเปล่าเนาะ นี่ได้แล้วนะคะ แค่นี้แหละค่ะ วิธีการรับของใน Twitch Prime ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการยกเลิก Subscription นะคะ เราสามารถเข้าไปได้ที่ใน Amazon เนาะเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ถ้าใครไม่มีลิงก์หรือว่ายังไงนะคะ ให้กดใน description นะคะ มีลิงก์บอกไว้เนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ให้กดตามนะคะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เนาะ มันจะมี End Membership นะคะ ช่องที่สองเลยนะคะ Your Membership Prime Video เนี่ยค่ะ มันจะมี End Membership นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดนะคะ กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นว่า you will continue to have access to your Prime Video until July seventh twenty seventeen after which your card will not be charged and your membership will end นะคะ ซึ่งก็คือเราสามารถเลือกว่าเราจะเป็น member ต่อนะคะ หรือว่าเราจะกดยกเลิกเลยนะคะ ซึ่งการที่เรากดยกเลิกตอนนี้นะคะ มันจะไม่ได้ยกเลิก subscription ของเราเลยทีเดียวเนาะ มันจะอยู่จนกว่าวันหมดอายุของมันนะคะ ซึ่งก็คือ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ นี่นะคะ วันที่ เจ็ด เนาะ เดือนหน้า หรือว่า หนึ่ง อาทิตย์ต่อจากนี้ค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อหมดอายุแล้วเนี่ย บัตรของเราก็จะไม่ถูกหักเงินค่ะ แค่นี้แล้วก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ แต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากสมัครต่อนะ เพื่อกด subscription ให้ช่องใน Twitch นะคะ หรือว่าใครที่ใช้ Twitch อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถอยู่ต่อได้ค่ะ ไม่ต้องกดตามนะคะ นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Twitch Prime เนาะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เขาด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูตั้งแต่แรกจนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะอธิบายได้เข้าใจดีนะคะ แล้วก็ช่วยทุกคนนะคะ ให้สมัคร Twitch Prime ได้เนาะ ค่ะทุกคนยังไงนะคะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บมั่ว